จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วิจิตรจินดา บอนป้ายสวยมากเลยออกดอกอีกแล้ว อันนี้ลูกไม้ผสมนะวันนี้ยายพินมาหาเที่ยวอีกแล้ว ปิ่นปทุม นี่ถ่ายให้ดูทีละต้นละต้น อันนี้พญาดำรงเดชานุภาพสวยจริง ชุดนี้มีแต่สวยๆได้มาอยู่นะพญาดำรงแล้วก็ อะไรนะพระศรีสวภาสวยๆแต่พี่ผ่าไปไม่เคยได้ลูกเลยนะ หายไปไหนหมดไม่รู้ ฝีมือไม่ไม่นั่นน่ะแล้วดูอันนี้ลูกไม้เพาะเม็ดนะ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูเฉยๆนะไม่ต้องทักซื้อนะเพราะเจ้าของไม่ขายจ้าตู้เนี้ย ไม่ต้องบอกว่าให้ยายพินมาอุ้มนะเขาไม่แบ่งจ้ะเขารอแบ่งหน่อจ้ะ ดูความสวยนะ ไม่รู้อะไรเป็นพ่อเป็นแม่เลยเนาะ สวยมากทุกต้น อันนี้แค่ลูกไม้นะ แล้วใบเหลืองนั่นไอ้นั่นใช่ไหมมงคลปฐมป่ะ
ใช่ใช่ค่ะต้นนั้นจะเป็นมงคลปฐม
ขอถ่ายอีกทีนะ โอ้ วันก่อนเห็นส่องเฟซเขาเขามีดารายายพินุสารีบมาเลยพอมีตังมาไม่ทันซะแล้ว ไม่ทันไม่ทัน
อันนี้ก็ปิ่นปทุมเหมือนกันแยกหน่อมา
จ้ะสวยจริง
ยายนี่สวยไหมอ่ะ
สวยลูก
ได้มาในนามไม่มีชื่อนะ
นี่แหละลูกไม้ไม่มีชื่อเดี๋ยวพอโตเขาก็สวยเองอย่าน้อยใจไปเจ้าก่อนที่บอนเขาจะดังอ่ะ เขาก็เป็นไอ้นี่มากันทั้งนั้นแหละเป็นลูกไม้กันมาทั้งนั้นแหละ ใครสนใจทักมานะยายพินมีแบ่งจ้ะอันนี้ เพชรประกายดาว แพงไหม
นิดนึง
นิดนึง น่าสนใจอยู่นะอุ้มไปดีมั่งแฟนคลับยายพินใครอยากได้ต้นไหนทักมานะทักมานะทักมานะเดี๋ยวยายพินจะมาอุ้มให้นะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ เจ้าของคนสวย
โอ้ยยายยายไม่พร้อมออกสื่อยาย
ให้เขาบอกคือคนสวยคนหน้าตาดีจะ
ไม่พร้อมไม่พร้อมออกสื่อ
จริงๆนะคนหน้าตาดีจะเลี้ยงบอนดีนะยายพินเลี้ยงบอนสวยไม่ขึ้น
น่ะอย่างแม่เขาไม่เท่าไหร่นะดูลูกหน่อลูกค่ะแม่ยายต้นต้นน่ะลูกไม้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ แพงปล่อยอุ้มไหมไม่ปล่อย
ต้นนั้นน่ะ เอ็ก สองค่ะมีปล่อยปล่อยปล่อยหน่อ
เอสสอง ปล่อยหน่อแพงไหม
ไม่แพงค่ะ ไม่แพง ราคาไปต่อได้นะ
ราคาไปต่อได้
ใช่
และอีนี้ใช่โอ้โห ปลาคาร์ฟ
ไม้เมล็ดค่ะ แปลก
ปล่อยไหมเนี่ยปลาคาร์ฟอย่างเงี้ยชอบมากเลยนะจริงเจอที่ไหนอุ้มที่นั่นไม่เคยพลาดเลยนะแต่ขอบอกก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าถ้าเอฟยายพินหิ้วไปแล้วใครรับต่อถ้าเลี้ยงไม่โตอย่ามาโทษกันเพราะว่ามันโตช้าทรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ช้ามาก
เลี้ยงมากเลี้ยงยากพอกับลูกปลาคาร์ฟอ่ะ สวยจริงจ้ะ แล้วอีนี่อะไรอ่ะ
นะคะ อืม เพชรพระนครค่ะ
เพชรพระนครหู แบ่งแพงไหม
มีต้นเดียวรอหน่อยายได้มาต้นเดียว
มีต้นเดียว ล้อหนอ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะติดตามยายพินไว้นะยายพินจะมาบ่อยๆจ้ะเดี๋ยวหาเงินได้ก่อน เพชรประกายดาว สวยมากเนาะ เห็นเขาแยกหน่อหน่อไอ้ดารายายพินก็เลยรีบมาเลย รีบจะมาอุ้มดาราแต่มาไม่ทันเนาะเขาไปก่อน ไป กลับบ้านดีกว่า
ลิงยังมี
หู มันอะไรกันล่ะนี่ มันอะไรกันล่ะนี่เจ้าของไม่อยู่ขึ้นมาดูก่อน
อะไรยาย ลูกไม้หนูลูกไม้เมล็ด
โอ้โห
สวยไหม
สวย
เออต้องในโลกไหมมันจะได้นั่นหน่อยเออ
ถึงบอกคนสวยเพาะขึ้นมาก็สวยลูกไม้ยายพินก็สวยนะแต่ว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย
คือมัวแต่ยุ่งกับลูกเลยเลยไม่ได้แบบมันต้องเปลี่ยนดินนู่นนี่นั่นไงยาย
โอ้โห มันโคตรสวยเลย ให้อุ้มไหมเนี่ย แบ่งไหมหรือก็ไว้ทำพันธุ์
เฮ้ยทำพันธุ์ก่อน
ไว้ทำพันธุ์ก่อนนั่นไง
<laughs> รุ่นเดียวกันแต่ว่ามันมันจะคล้ายๆฝาแฝดกันเห็นไหมยายเห็นปะ
ใช่โหแต่ไม่แบ่งทั้งคู่นะไม่ต้องถามหานะ ทั้งคู่ไม่แบ่งจ้ะ
สวยสวยสวยอันนี้สวยอยู่
ให้ดูทั้งคู่นะ โหต้นนี้น่ามากเลย ต้นนี้น่าเอาไปนอนกอดจังเลย
ดูเนี้ยยาย แม่ไม่เท่าไหร่นะแต่ลูกอะแบบ
เนาะให้ลูกสวยมากลูกไม้เสน่ห์ของลูกไม้คืออย่างนี้แหละลูก เดี๋ยววันหลังยายพินมาใหม่ บ้านอยู่ไม่ไกลกันหรอกแต่โอ้โหอันนี้ อันนี้ลูกไม้เขานะเก็บใส่ตู้ไว้ก่อนเนาะ
รอ
ไป
รอเพาะค่ะ
กลับบ้านดีกว่า แล้วใครว่าบอนสีขายไม่ดีทุกครั้งที่เราเข้าไปในสวนไม้สวยๆก็ยังมีคำตอบเดิมๆว่าต้นนี้ยังไม่ขาย มันไม่ใช่ขายไม่ได้นะจ๊ะบอนอ่ะใครจะบอกหูนี่มันก็มีเยอะนะเนี่ยใบกลมๆนี้ก็ลูกไม้หนูไหมลูก
อ่าไม้ผ่าค่ะ
ไม้ผ่า
ใช่
ของหนูเอง
น่าใช่ใช่ น่าจะน่าน่าจะเป็นพรมณีนะถ้าหนูจำไม่ผิด
แบ่งไหม แบ่งจำหน่ายไหมอย่างเงี้ยก็น่ารักอยู่
แบ่งค่ะอันนี้แบ่งหมดแบ่งหมด น่ารักนะ
ใครสนใจทักมา
อันนี้อ่ะอันนี้
จ้ะ ลูกไม้นี่นะสวยๆทั้งนั้นเลยใบกลมๆแต่ก็ราคาแรงหน่อยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าใครอยากได้ขอส่องต้นนี้นะต้นนี้ส่องต้นนี้นะ
เนี่ยเหรอน่ารักใช่ไหม
จ้ะ น่ารักมาก เนี่ย ถ้าใครสนใจทักมาหายายพินนะแบบเนี้ย ยายพินอุ้มมาอุ้มให้จ้ะแต่ว่าไม่อุ้มไปหรอกเพราะว่าราคามันสูงอยู่
ทรงมันสวย
อ่ะปึ๊บทรงสวยจริงน่ารักจริง
แข้งแข้งไม่หลุด
แข้งไม่หลุดมีแข้ง ใครเดินใกล้ๆต้องระวังแข้งใหญ่ปีนี้โหชายชนเอาน้องมาไว้ซะหมดราคาเลย ชายชนกับพี่ทศ พระเอกของปีที่แล้ว
นี่ไงยายที่เขาบอกอะวิกิตจินดาเนี่ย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 
โอ้โห
บอลกราบอะไรนะ อะไรนะ เทพสายลุง
อ้ายมีแค่นี้แหละเนาะปะ พ่อแม่เขาอะตอนก่อนเขาจะไปเป็นลูกไม้ อันนี้อะไรนะ ราชาป่ะ
จำไม่ได้ไม่น่าใช่ราชา
เหรอ
สวยไหม
สวยมากเนี่ยชอบไม้ประเภทเนี้ยใบกลมๆดังๆนั่นแหละ
พอเขาทนแดดได้นะยายเขาก็จะแบบ นั่นแหละ
ดูไม้เขาเอาไว้ตากแดดอย่างเงี้ย โหไก่ ไม้อะถ้าทนอยู่ในแดดได้อย่างเงี้ยมันก็คือจะสวยนะ
ดูไก่นี้ดิยาย
ไอ้นี่เยอะนะเนี่ยอะไรนะ กนก
กระดกลายค่ะ
กนกลายไทยเมื่อก่อนแพงมาก
แพงจริง อันนี้น้องชายแบกมาให้ อ่า ไหนวะ
และอีนี้อะไรเนี่ย
นะคะ ลูกไม้ค่ะจะรอผ่าเขาให้ลูกดีมากเลย
อ๋อ สวยสวยสวยเลย
ออกดอกมาได้สี่ดอกแล้วนี่ดอกที่ห้า จะผ่าและดอกขึ้นนะคะ
อ๋อ แล้วใครว่าบอนสีบัวสวรรค์ เสียงนกกระตั้วมันเรียกแม่จ๋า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 ที่บ้านมีแต่นกกระเหว่า เนี่ยชอบใจแต่ไอ้ต้นเนี้ยเนี่ยจริงนะเนี่ย
สวยอ่ะไอ้นั่นก็สวยนะอินโทรชิตหน้าทองหนูเห็นไหมยาย
ไหนเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ในกระบะอ่ะ มันออกหน้าทองให้แล้ว
ไหน นี่ป่ะ เนี่ยป่ะมีใบเดียวอะนะ ที่มีหูข้างล่างอะนะ
ใช่ใช่เนี่ยหน้าทองเนี่ยดูดูดูนี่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 
อ๋อใช่ไหม
อินโทรชิตนี่นี่นี่หน่อสวย
อ๋อ
น่าจะเป็นหมอยอดเดชน่ะ
นี่แหละ
แอบแอบอยู่
ชมพูอะนะ
ค่ะ
เออหาอยู่ตั้งนานหมอยอดเดชหน้าตาตอนโตเป็นยังไง
แล้วก็อินโทรชิตหน้าทองเนี่ยแน่ๆอันนี้อันนี้น่าจะใหญ่สวยหน่อย
อ๋อ
มันก็มีเสน่ห์ของเขาเนาะ
ใช่
บอลเก่า
อันนี้สุชาดา แม่จ๋า อันนี้อะไรเนี่ยกูเป็นรัน แม่จ๋า อื้อหือพูดเสียงหวานเลยเนาะ อื้อหือ อันนี้สองฝั่งโขงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวยจัง
ต้นแม่ต้นแม่
สวยมากสองฝั่งโขง
แล้วไอ้ต้นใหญ่ยายแม่ไปอะสี่สิบบาท
ไม่จ๋าไม่จ๋าและอีนี้ อันเนี้ยหน้านี้
อย่าง
เนี่ยใบกลมเนี้ย
คืออะไรคะ
ที่บ้านได้มาในนามอะไรนะเท้าไกรสอนใช่ไหม
หาชื่อไม่ได้อยู่
ก็ยังว่าแต่ที่ดูในรูปมันไม่ใช่อ่ะ
มันคล้ายกับรัตนบุรี
นั่นแหละได้มาเท้าไกรสอนก็เลยเออเอาเอาเอาไม่เมื่อไม่ใช่ก็เก็บวางไว้ก่อน
คล้ายๆรัตน
เราเราตอนเราได้มามันก็คือชื่อนี้แล้วพอมันโตมันก็ไปอีกชื่อหนึ่งแม่จ๋า เดี๋ยวจะพิมพ์